อ่านี่แหละครับสภาพด้านหลัง ตอนแรกเราอยู่ตรงนู้นนะครับต้นไม้เขียวๆเนอะต้นมะม่วงหรือต้นขนุนนะครับเขียวๆก็สุดหล่อดันกองนะครับ เดี๋ยวจะได้ดันรวบไปทีเดียวเลย ตรงนี้เป็นต้นพงนะครับ ก็คือมันไม่ได้ขาดทีเดียวนะครับมันจะลูดๆไปเพราะว่ามันหนุนใบดันหน้า แหมจะให้พรวดพลาดอย่างใจคิดก็ไม่ได้แหละครับ ต้องค่อยๆไปอย่างนี้นะครับ นี่นะครับมันไม่ได้ขาด มันไม่ได้ขาดพรวดทีเดียวนะครับมันก็ลู่ไปอย่างนี้นะครับ ก็จะทำให้สุดฝีมือเลย พวกเดียวกันด้วยเจ้าของที่นะครับ เสียหลอง เสียหลองค้าเกษตร อ่าเดี๋ยวเราไปดูจานโบ้ ดันป่านะครับลุยป่า เนี่ยต้องลูดกลับอย่างนี้นะครับ ต้องการแค่เตียนสะอาดหูสะอาดตานะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูจานโบ้ ดันต้นไม้กันนะครับ ลักษณะการดันนะครับก็จะดันมากองแบบนี้นะครับ ดันรวมๆรวมๆไว้รวมๆรวมไว้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยดันรวดเดียวในตอนหลังนะครับ นี่ของที่ชอบและของที่ใช่พามากับผานสามนะครับนี่ต้นไม้ตรงนี้ เดี๋ยวจะเอาออกนะครับ โอ้โหใช้ผานสาม อยู่หลังเลย ของชอบนะของชอบ โอ้โหมันเริ่มเทิม ทางด้านหลังรถเป็นบ่อนะครับด้านหลังรถนะครับ ก็จะดันให้ โละไปให้หมดนะครับจะได้เอาดันหญ้ารวบลงไปในบ่อทีเดียวเลย อ้าวยังไปค้างต้นหน้าอีก เป็นต้นข่อยนะครับ อ่าไปแล้วครับของชอบครับของชอบ มันแล้วแต่บุคคลแล้วแต่รถไถแต่ละคันนะครับชอบไม่เหมือนกัน นี่ดูแกยูไปดิ ไม้จะฟาดหลังเอาครับเอาเกี่ยวผานอีกเอา อ่ะดันให้หักไปเลยครับ โอ้ใช้ผานเกี่ยวนะครับ โอ้ หักไปแล้วครับ แม่ฝีมือจัง นี่ต้นไม้หักแล้วทีนี้ก็เดี๋ยว จะใช้ใบหน้าดันนะครับ อือหือ มันไปอัดอยู่ด้านล่างนะครับ แล้วมีต้นไม้ ต้นข่อยนะครับ ถ้ามันร่วงพัวไปอย่างใจคิดก็ดีนะครับมันจะไปค้างกันอยู่นะครับ แล้วบ่อค่อนข้างจะลึกด้วย พยมก่อน นี่หน้ายกแบบนี้เลย ไม้มันค้ำอยู่นะครับ โอ้โหสวยขึ้นไปทั้งคันเลยต้นนี้มันมันค้ำอยู่นะครับ ต้นอะไรเนี่ยต้นปอกษา นะครับมันค้ำอยู่นะเอ็นเอ็นนะครับ ถ้าต้นนี้ลงไปในบ่อได้ก็ทีนี้ก็ดันพัวเลย โอ้โหค่อนข้างจะยากนะครับเพราะบ่อมันขอบบ่อมันชันด้วย เนี่ยมันยังค้ำต้นไม้อยู่นะครับด้านหน้า นั่นนะครับขอบบ่อตรงล้อรถนะครับ ค่อนข้างจะชันนะครับ นี่ใช้ผันหลังดันนะครับ ไปพาหญ้ามาอุดหรือเปล่า เดี๋ยวดูต่อไปนะครับท่านผู้ชม นี่มาละก้อนใหญ่ๆ เนี่ยถ้ามันลูดแล้วไม่ปีนก็จะไวนะครับเนี่ยมารวดเดียวเลย แต่ก็ไม่ค่อยจะปีนนะครับ เนี่ยต้นพงยังไม่เท่าไหร่นะถ้าเจอพืชเถานี่มันจะโอ้โห อ๋อดันมาอุดขอบบ่อไว้นะครับ กันตกกันตก เนี่ยใช้หญ้ามาอุดไว้นะครับ เพราะขอบบ่อลึกและค่อนข้างชันด้วย โอ้โหมันชันนะอย่าลงไปพอแล้ว พอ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  เนี่ยครับชันดิ่งเลย ก็เดี๋ยวจะดัน ทำช่องแค่พาหญ้าไปนะครับเนี่ยพาไปข้างหน้านะครับเนี่ย มันจะกินชั่วโมงเจ้าของที่นะครับเดี๋ยวเสียหลองบ่นเอาแต่ถ้าจะให้ เอาออกนี่ได้ครับเดี๋ยวจัดให้เขากลัวจะกินชั่วโมงนะครับ นี่ถ้าเอา ต้นไม้บริเวณนี้ออก แม่ถือว่าสวยเลย สุดหล่อดันมาพักอาจารย์โบ้คนพามานะครับ อ่ะดูอีกสักก้อนหนึ่ง เนี่ยถ้าอย่างนี้ไวครับ มาพวดเดียวอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิด เป็นพวกเถานี่มันค่อนข้างจะยากนะครับเพราะมัน ล้อหน้าเขาจะเหยียบ เนี่ยนะครับจะปีนแบบนี้นะครับ อ่าอย่างนี้ยังพาไปได้ พอปีนปั๊บก็นี้จบเลย นี่แหละครับจุดมุ่งหมายเรา อ้าวขยมใหญ่เลยเดี๋ยวหน้าทิ่มไปพอแล้ว ก็อย่างนี้ตรงนี้ยังมีช่องหนึ่งนะที่จะพาหญ้ามาทิ้งได้นะครับ เนี่ยถ้าอย่างนี้ก็ค่อนข้างจะไวหน่อย อ่าดันให้ถูกใจเสียหลองเลย นี่นี่จะปีนแบบนี้นะครับ พอปีนแล้วก็เราก็ต้องหยุดนะครับแล้วก็ไปเริ่มต้นดันกันใหม่อย่างนี้ นี่มาอย่างนี้ไวแน่ ต้องพยายามทำพื้นที่ให้เรียบก่อนนะครับ แล้วก็ลูดมาเลย เนี่ยไปปีนไปป่ายแบบนี้นะครับ ไปให้ทั้งคันเลย ตรงหน้ารถนี่เป็นขอบบ่อนะครับค่อนข้างจะชันแต่ยังดีมีต้นไม้ หนุนอยู่นะครับด้านล่าง แต่ตรงนี้ก็เป็นหญ้า ก็คิดว่าปลอดภัยนะครับก็ก็ถึงดันไป ผ่ามาแล้วครับ อย่าให้ปีนให้ป่ายอย่างเดียว นี่ที่เรียบๆแล้วครับพาลูดไปเลย เดี๋ยวเวลาเสร็จแล้วนะครับเขาจะเวียนซ้าย ด้านชายคันแดนนี่นะครับตรงรั้วลวดหนามนะครับ แต่ประมาณสักสองรอยเพื่อไม่ให้ดิน กระจายไปที่อื่นนะครับเวลาฝนตก จานโบ้พามาใหม่นะครับ สุดหล่อก็ดันมาพักไว้นะครับ โอ้โหเอากิ๊บตัวจักรนิดมาใส่ เออ มาเช้ามาเช้าเอาตะปูใส่นี่เอากิ๊บมาใส่ครับสำรองมาให้ เจอสลักกันเหรอ <laughs> อ่ากิ๊บพิเศษครับกิ๊บพิเศษ เนี่ยไม่มีเหล็ก ด้านหน้ากันแผง ก่อนที่จะถึงรังผึ้งนะครับ แผงกันฝุ่น กลัวจะหาอะไร กลัวจะมีแบบอะไรมาตำหม้อน้ำนะครับ ก็กำลังสั่งซื้ออยู่แต่ยังไม่มาครับน่าจะมาวันนี้ละสลัก ก็อยู่ประมาณสักหกชั่วโมงน่าจะได้อยู่มั้งเนี่ยเพราะว่ามันไกลเรื่อยไกลเรื่อยนะครับท่านผู้ชม เราก็พยายามดันกองดันกอง พามากองไว้นะครับแล้วก็เดี๋ยวอาจารย์โบ้พาไป ต้องเนี่ยครับพามากองมากองไว้ก่อน ผมก็กล่าวไว้ประมาณสักเจ็ดชั่วโมงแปดชั่วโมงนะครับ แต่รู้สึกว่าจะดันง่ายนะเนี่ย น่าจะได้อยู่มั้งประมาณหก เจ็ดชั่วโมงนะครับ ก็เพิ่งได้ครึ่งเดียวนะครับ ตอนนี้ก็เที่ยงจะเที่ยงแล้ว เดี๋ยวก็หยุดกินข้าวสักพักแล้วก็พูดจากัน จานโบก็เก็บด้านริมนะครับ อ่ะสุดรอดันกองเดี๋ยวอาจารย์โบ้พาไปโน่นบอกข้างหน้านะครับ เออมันดันง่ายอย่างนี้ตลอดฮะงานจะได้ไวๆ ขอให้มันขาดไปแล้วครับเรียบๆอย่างนี้อย่าให้ปีนให้ป่าย เราต้องเสียเวลาถอยไปถอยมาครับ ทำมันรูดไปอย่างเงี้ยได้อยู่นะครับเดี๋ยวดันมากองกองกองไว้ให้หญ้าขาดนะครับนี่ให้หญ้าขาดเห็นพื้นดินแบบนี้นะครับ เดี๋ยวไปสอบถามเจ้าของก่อนว่าพอใจไหมแบบนี้ <laughs> เดี๋ยวย้อนกลับอีกเที่ยวนึงก็น่าจะโอเคแล้ว ตามนั้นนะครับ ไปเราก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวจะดูสภาพก่อน ไปพบกันโอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ